สวัสดีครับ พบกับผม Midnight ที่ MnightStudio อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาปลดล็อก นะครับ มหารูนหรือว่า Great Rune ของไลขาด นะครับ ก็ หลังจากเราได้มหารูนของไลขาดมา สักระยะหนึ่งนะครับ ก็ยังไม่ได้ปลดล็อกเลย วันนี้ผมจะพาไปปลดล็อก มหารูนของไรขาด นะครับ ต้องขอเตือนคุณผู้ชมไว้ก่อนว่าการจะปลดล็อกมหารูนของไรขาดต้องผ่านบอส1ตัว นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ยังไม่ได้ปลดล็อกเหมือนกัน ผมก็จะมาปลดล็อกโชว์ทุกคน วิธีไปนะครับ เบื้องต้น ให้เราวาร์ปมาที่พฤกษาเงามายากำแพงรอบนอก ตรงนี้นะครับก็คือ ทางไป เลนเดลนครหลวงเลนเดลนะครับก็คืออยู่ที่ราบสูงอันตัดหลังจากข้ามกำแพงมานะครับผ่านไอ้ม้า2ตัวตรงนี้ที่อยู่ใน live stream ผมที่ฆ่าไปตอนนั้นนะครับผ่านมาให้เรา warp มาที่จุดนี้นะครับ วิ่งมาทางนี้เลยนะฮะ ก็คือออกมาทางนี้ปุ๊บวิ่งลงมาลงมา แล้วก็เข้าที่ อุโมงค์ที่ถูกปิดผนึกตรงนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปกัน นะครับ แล้วก็การฆ่าบอสตัวนี้นะครับถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกว่า อาจจะได้ไอเทม ของดีด้วยนะครับ ก็คือเป็น รู้สึกว่าจะเป็นกระดิ่งนะครับ กระดิ่งที่เอาไว้ซื้อหินอัปเกรดนะครับ เราตอนนี้เรากระโดดข้ามนะครับ เห็นรอยเลือดไหมน่าจะมีคนตกตายกันเยอะอยู่นะครับ เราวิ่งมานะครับ ก็คือวิ่งออกพรมาทางซ้ายนะครับ เลยซากหินทางซ้ายมานิดนึง แล้วก็วิ่งอ้อมมาโดดลงมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ มุ่งตรงไปที่ช่องผา ผ่าน น้องเต่าพิษนะฮะ แล้วก็จะเจอทางเข้าดันเจียนนะฮะแล้วก็เข้ามาเลยครับผม อย่าลืมเปิดพรตรงนี้นะครับ เพื่อความปลอดภัยนะฮะผม ขอ นั่งก่อนหนึ่งที โอเค ผมขออนุญาตนะครับ ก็คือวิ่งนะครับ อย่าลืมตี Illusion Wall ตรงนี้นะ เป็นกำแพงซ่อนไว้ นะฮะ นี่นะครับ ผมก็คือทางขวาจากพร ครับผมขออนุญาตวิ่งนะครับ เพื่อความรวดเร็ว เลยนะ เพราะว่าไม่อยากเสียเวลาทักเท่าไหร่นะครับ ก็ ถ้ามีไม่มีสิ่งที่ผมต้องการนะ โอ้ นี่ครับ อย่าลืมตีนะครับ มี Illusion Wall ค่อนข้างเยอะนะครับถ้ำนี้ เผื่อมอนมันวิ่งตามมานะฮะ ตีอีกนะฮะ เยอะครับผม Illusion Wall หมดฮะ บอกได้คำเดียวเลยว่าหมดฮะ เมื่อกี้เราก็ได้กระดิ่งมาด้วยนะครับ ถ้าสังเกตตรงหีบเมื่อกี้นะฮะ วิ่งมานะครับ ลงนะครับ ช่องซ้ายตรงนั้นนะฮะ อุ๊บ ที่ผ่ายแล้ว อุ้ย เรียบร้อย คนเรามันก็พลาดกันได้นะ บอกเลย อาจจะตายด้วยระบุบอกเลย อุ๊ยอุ๊ยโอ้โห เฮ้ยปีนด้วยนะ ปีนสิเอ้า ปีนสิเอ้า ผมรีบปีนนะครับรีบไปนะ ก็อย่ามาพลาดตกบนผมนะครับทุกคน ก็ตรงนี้ต้องเดินระวังนะฮะก็อย่างที่เห็นนะครับผม ปุ๊บโอ้โห อุ้ยขาใกล้ปุ๊บโดดนะครับ อันนี้ขนาดความรวดเร็วนะครับคือ โอกาสที่เราจะพลาดตกครับมันค่อนข้างเยอะนะครับโดดลงทางช่องตรงนี้นะครับทางขวา ระวังไอ้ตัวนี้มันจะระเบิดตูมเพราะว่า ปุ๊บปุ๊บอะโดนบัฟอะ ตรงนี้นะฮะมี illusion นะฮะ นี่เลยนะครับผมเราก็จะมาตรงนี้ อันนี้ก็ระวังตายนะฮะ อันนี้ผมไม่ได้บอกคุณผู้ชมแล้วบอกตัวเองครับผม ผมเก็บหินก่อน เก็บไปก็ไม่ได้ใช้นะครับผม สำหรับผมนะ โอเค ค่อยๆมาฮะทีละนิดอุ๊ย ก็ระวังนะครับผมเพราะว่าผมก็เกือบตายแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวผมโอ้กดผิดกดผิด อุ้ย โอ้ย ไอเวเนอร์อันนี้สามารถข้ามได้นะครับใครไม่อยากดูผมสู้นะฮะข้ามไปได้เลย นี่ครับเราก็จะได้ดาบนะครับแล้วก็ หินตรงเมื่อกี้นะฮะก็คือเป็นกระดิ่งนะครับไว้อัปเกรดนะครับก็คือไม่ได้ต้องจากคณาบอลนะครับก็คืออัปเกรดตรงเมื่อกี้ก็คือผ่านได้กระดิ่งมาไปซื้อหินแร่เลยนะครับ ผมนึกว่าต้องชนะบอสไง ก็ตอนนี้พอเราชนะบอสเสร็จปั๊บเราก็จะผ่านออกมาได้นะครับจริงๆมันก็วิ่งออกมาได้เลยแหละ ดูจากเมื่อกี้นะเพราะเราไม่ถูกม่านกันนะครับใครจะวิ่งออกมาก็ได้หรือว่าจะสู้บอสก็ได้แต่บอสก็ค่อนข้างง่ายนะครับแนะนำว่าก็สู้นะครับผม ก็จะได้ดาบนะครับใครจะ เอาดาบมาใช้นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราก็ขึ้นกันเลย ทีนี้ระหว่างรอลิฟต์นะเราผมใส่ให้ดู นะครับดาบใหญ่ของราชาทมิฬ นี่เลย นี่ครับโคตรเท่ครับ เป็นดาบโค้งใหญ่ โอ้แต่ว่าฟันช้าได้ใจเลย ไอ้สายดาบใหญ่ก็มาเก็บได้นะครับหรือว่าไม่ใช่สายก็อยากเก็บอาวุธให้ครบก็เก็บได้ เอาผมตรงนี้ก็มีพร ก็บันทึกพรซะนะครับ โอเคแล้วเราก็ขึ้นเลย ทางด้านนี้ นี่ครับผมเราก็จะได้ ปลดล็อกมหารูนของไรขาดกันแล้วนี่มหารูนไรขาด เดี๋ยวมาดูกันนะว่ามหารูนของไรขาดนั้น ช่วยอะไร นี่ ช่วยฟื้นฟู HP เมื่อปราบศัตรูได้ ก็คือพอเราฆ่าศัตรูเลือดก็จะเพิ่มนั่นแหละ ก็ถือว่า แจ๋วนะฮะ ใช้คำว่าแจ๋วได้เลยนะฮะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับการมาเก็บมหารูนของไรขาด นะครับ ราชาแห่งภูผาเพลิง นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าผมก็จะพาไปปลดล็อกมหารูนของมอร์กอต นะครับ แต่วันนี้ สวัสดีครับ